พ่อครับ ถึงผมจะมีคามิเจ็ดคนน่ะ แต่ผมก็มั่นคงกับรักทั้งเจ็ดนี้นะครับ
ท่านผู้ฟังครับ มันกินใจผมเหลือเกินครับท่านผู้ฟัง เฮ้ย
แต่จะว่าไปเจดาก็น่ารักนะครับ
เหรอ
โอเคมาที่ปริมาบ้าง มีเรื่องสุดแสบของใครอยากจะเล่าไหม
มันก็ไม่เชิงสุดแสบหรือเปล่าแต่ว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่สร้างความรำคาญให้คนในห้องนะ
เบอร์นั้นเลยนะสร้างความรำคาญ
เป็นเรื่องนาฬิกาปลุกของปีโป้ค่ะ
Okay.
ก็คือแบบว่าเพลงของปีโป้เนี่ยจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่เขาชอบแล้วเขาก็จะมาตั้งเป็นนาฬิกาปลุกใช่ไหมคะแล้วทุกคนอ่ะก็จะตั้งนาฬิกาปลุกของตัวเองแต่ว่าของตัวเองอ่ะจะไม่ตื่นจะตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกของปีโป้แล้วทุกคนในห้องจะตื่นแต่ปีโป้คนเดียวที่ไม่ตื่น
เสียงมันเป็นยังไงอ่ะแบบร็อกร็อก
เพลงร็อก
มันเป็นเสียงเพลงมันมันก็ไม่เชิงมันไม่ใช่เพลงร็อกอะแต่ว่ามันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบหนวกหูอะ ฟังแล้วแบบโอ๊ยลุกไปปิดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบตรงพอยว่าแบบต้องการฟังแล้วแบบต้องตื่นแน่ๆคือแบบเพลงโป้คือใช่เลย
แต่แต่แต่คนตั้งไม่ตื่นนะแต่คนตั้งไม่ตื่นแต่คนอื่นนะตื่น
คนอื่นตื่นแทน
ใช่
แล้วก็คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยโควิดน้องโควิดเขากลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นโควิดมาอาชีพเสริมต้องมี
เออ
วันนี้เราก็เลยมากันในทีมแม่ค้า แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นแม่ค้าอะไรก็อยากจะรู้มากเลยเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่น้องคนแรกของเราดีกว่าแชมพู
โอเคค่ะ
รีหรือเปล่า
ใช่เหรอ
นี่เหมือนมาจากไร่มาจากฟาร์มอะไรเงี้ย
จริงกว่านั้น
ขายแบบขายผักขายแบบของออร์แกนิกอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะแล้วมาขายอะไรนี้สรุป
ก็ปกติก็จะพูดถึงแม่ค้าก็จะนึกถึงยายวันนี้ก็เลยใส่หมวกยายมาแล้วก็ใส่ชุดเหนือมาเพราะยายขายของอยู่ที่ภาคเหนือไงใช่
แล้วยายแชมขายอะไร
แล้วยายยายยายแชมขายขายอะไร
ขายไส้กรอกอีสานแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอยู่อยู่ภาคเหนือ
อยู่ภาคเหนือใส่ไส้อีสาน
มาขายไส้อั่วแล้ว
ใช่แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
ใครอยากใครอยากไส้อั่วอยากกิน
ไส้กรอกอีสาน
แล้วแล้วปิ้งปิ้งลูกชิ้นชุดนี้ไม่ร้อนเหรอ
เออร้อนไหม
ปิ้งลูกชิ้น
หนาวค่ะแอร์ตอนนี้
เมืองภาคเหนือไงโอเคภาคเหนือมันหนาวมากทุกคนรู้ป่ะ
ไม่สาวเหนืออยู่เมืองเหนือ
โอเคโอเค
ลำปางหนาวมากอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่แต่ลำปางหนาวจริง
แต่ว่าร้อนมาก
เราพูดถึง meeting ยูออนไลน์ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็อยากจะย้อนความหลังกันหน่อยพูดถึงงานจับมือหรือ two shot ใครมีประสบการณ์แปลกๆ หรือประทับใจหรือเอ่อลืมไม่ลง <laughs> อยากจะมาแชร์กันไหมคะ <laughs> มันเป็นแบบว่ามีแฟนคลับคนนึงเขาเข้ามาแบบนิ่งๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่า ด่าพี่ทีครับ <laughs> แล้วนี่ก็ถามว่าเออจะเอาจริงๆเหรอคะแบบให้แบบแบบด่าทำไมแบบไม่อยากด่าอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เอาเลยเอาเต็มที่เลยครับ <laughs> ด่าพี่เลย ก็เลยจัดให้เขาไปหนึ่งแมตช์
หนึ่งแมตช์
เขาตกใจ
แล้วเขาเป็นยังไงต่อ เขาเป็นหนึ่งแมตช์เขาก็ยิ้มเจือนๆแล้วก็ขอบคุณครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่มาจับมืออีกเลย
เจ็บปวดรวดร้าว
ขอโทษ
แต่แบบเป็นเป็น inner แบบไหน
มาเองอะฮะ
แบบเป็นแบบเป็น inner แบบไหน
พี่แบบพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์เลยนะพี่ก็แบบก็พูดไปแบบนิ่งๆนิ่งๆเลย
นิ่งๆสไตล์แล้ว soft
ๆอืมใช่เขา soft แล้วนะ
ขอบใจเธอจริงๆขอบใจที่พูดแรงๆ
soft แล้ว
คุณพี่ถ้าคุณพี่ฟังอยู่ ไม่ว่าพี่อยู่ไหน ไม่ว่าพี่เป็นใคร
โปรดส่งรักกลับมา
ส่งรักกลับมา
ส่งรักกลับมา รู้สึกผิดแล้วขอโทษที่
เรามาเจอกันอีก
แต่คุณพี่เป็นคนของมาเองนะ
เออเราก็จัดให้เขาแบบเต็มที่เนาะ
เออ
อุตส่าห์ให้แบบเต็มที่แล้วอ่ะ
จริงเราก็ทำตามที่ขอไปอย่างเต็มที่เลย
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เบรกที่สองของพวกเรานะคะเบรกนี้แน่นอนค่ะว่าเรามากับการเล่นเกมนั่นเองเกมในวันนี้นะคะก็คือเกมทายคำจากภาพค่ะ
ทำมา
อะไรกี่พยางค์อะสามอะ
สี่พยางค์
มุ้ยสี่
ใบให้ว่าเป็นพันสายพันธุ์แล้วเรามา present กันนะคะ ปิ๊งหนูเขียนว่าอะไร
ตัวกินโฟมดทำไมอ่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้สี่พยางค์
ไม่อยากโชว์เลยมันอายอ่ะ
เรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะมาเฉลยโอ๊ย
ถามจริงนะ
ติดเป
ติดยังไงอ่ะ ติดยังไงอ่ะ
ว่ารูป
artist เหรอ
คน artist
โอ้โห
เอ
ยากอ่ะ
อ่ะ
พยางค์เหรอ
ใช่สาม
เป็นชื่อสัตว์เหรอคะ
เป็นชื่อสัตว์ค่ะ ชูขึ้นมาเดี๋ยวนี้ใครไม่ชูหักคะแนน
ไม่อยากชูเลย
ไม่อยากชู
อ่ะแองเจิลหนูตอบว่า
หอยเกา
อู้เป็นหอยเกาหลี
หอยเกาหลี
หอยเกาหลีหอยเกาหลี นีน่าหนูตอบว่า
หอยการู
เออเออเกือบเกือบละเอออ่ะปิงตอบว่า
หนู advance กว่าพี่นีน่ามานิดนึงเป็นหอยแกรบเกบริวชื่อเหมือนหอยอังกฤษอะไรเงี้ยเกบริวอะชื่อคนอังกฤษไม่ใช่เหรอ
และคำตอบก็คือ
แคนการู พอเก่งมาก
เสียศักดิ์ศรีมาก
พี่ผิดหวังกับนีน่ามากที่นีน่าตอบหอยการู
อะไรรูปแรกคืออะไรอ่ะ
God Heaven
อ๋อได้แล้ว
ทำไมทุกคนได้อะ
อ่ะมีคนได้พี่
ได้แล้ว
เก้าแปดเจ็ดหกเขียนห้า
ปิงตอบผิดบ้างเหอะพี่จะได้มีคะแนน
สามสองหนึ่งมาได้ละ
ก็อดซิลล่า
เดี๋ยวปิงปิงตอบอะไรปิงตอบอะไร
พระองค์หญิง พระองค์หญิงอะไร
ปิงดูเพื่อนเขาตอบอะไรกันดู พอจูหนูตอบอะไรลูก
ก็อดซิลล่าค่ะมันมองไม่เห็น
เนี่ยพี่รู้เลยนะว่าทุกคนได้จากการใบ้ของปิงเลยนะ
ใช่
จริงเขาปิงพูดออกมาตอนแรก
ตอบอะไร
เขาคิดว่าปิงจะตอบถูกกับปิง
น่าผิดหวัง
เจียม
เจดาเรียนออนไลน์ เจดาตื่นมาเช็คชื่อเสร็จ แม่นอนอยู่ข้างๆแล้วสักพัก สักพักแม่ก็ได้ยินเสียงครู number thirty เงียบ คุณครูเรียกเลขที่เจดา number thirty เงียบเงียบจนแม่สะดุ้งตื่นเจดาเจดาครูเขาถาม
ครูไม่ได้ถามครูเช็คชื่อ
ไม่รู้แหละเธอ บางคาบบางคาบก็แม่ฟังหน่อย แม่เรียนแทนหนูไปหน่อย
ก็ครูสอนเรื่องพระอภัยมณีหนูจะเรียนทำไมอ่ะ หนูสรุปหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระอภัยมณีคือใคร
เฮ้ย
พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรคือคนเดียวกัน
เจดาพระอภัยมณีคือคนที่เป่าปีไง
ไม่ใช่
เจดา
คนนั้นไม่ได้ชื่อ
อย่างง่าวะ
คนนั้นไม่ได้ชื่อแก้ว
แก้วอะไร
แก้วไม่ได้ชื่อแก้วเหรอ
แก้วอะไรเจดาเอาคำว่าแก้วมาจากไหนเธอดูเรื่องแก้วหน้าม้าหรือเปล่าเธอมั่ววรรณคดีไทยแล้วเดี๋ยวเธอ
เออสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าคุยเป่าปีเมื่อกี้แม่เพิ่งบอกแต่พระอภัยมณีอ่ะ
สุนทรภู่เป็นคนแต่ง
ลูกของ
สุนทรภู่จังสุนทรภู่ร้องไห้แล้ว ลูกของนางเงือกชื่ออะไร
สมุทรสาคร
สุด
สมุทร
สุดสาคร
สมุทรสาคร
สมุทรสาสมุทรสาครเป็นเจดามันคือจังหวัด
เอาจริงๆเจดาน่าคล้ายปีเตอร์คอปอยู่นะปีเตอร์คอปคือปีเตอร์แมนปีเตอร์แมน ปีเตอร์แมนมันคือสไปเดอร์แมนนั่นมันทอมฮอลแลนด์ปะแล้วปีเตอร์คอปคือใครอ่ะอ๋อปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนแต่ทอมฮอลแลนด์เป็นชื่อนักแสดงที่เล่น ปีเตอร์คอปร้องเพลงเจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยคือใคร เจ้าทุยคือช้างปะ เจ้าทุยอยู่ไหนกับช้างฉันอยู่ไหนมันก็คล้ายๆกันนะเฮ้ยมันจริงๆด้วยอ่ะมันเป็นชื่อเพลงหนูบอกแล้วร้องด้วยปีเตอร์คอปอ๋อก็ว่าไม่เขามาพิมพ์กันเออ
เจ้าทุยแปลว่าเจดา
อย่า
อะไรก็ไม่รู้สักอย่างมั่วไปหมดเลย
เห็นไหมมันก็คล้ายๆช้างฉันอยู่ไหนนั่นแหละ ฉันอยู่ที่ไหนอารมณ์มันม้วนประมาณคล้ายตรงไหนเนี่ยคล้ายๆนะทุกคนก็เจ้าทุยอยู่ไหนช้างฉันอยู่ไหนก็คล้ายๆกัน จาพนมร้องไห้แล้วจาพนมคือใคร จำได้หนูจำได้จาพนมเขาเคยไปในรายการหนึ่งจำได้นะเขาเป็นนักสู้
โอเค
เขาเป็นแบบบู๊อ่ะเขาคือนักแสดงแม่แล้วเขาก็แสดงบู๊ ใช่ไหม
ใช่แต่เขา
แต่ถ้านักมวยอ่ะคือบัวขาว แต่ถ้าหิวหิวหน่อยก็บัวลอย
เจดา น่าเกลียด
ถ้าอยากฟังเพลงก็บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
แค่น่าเกลียด
เออ พี่เขาอาจจะคาดหวังเป็นการแบบว่า ไอ้เต้าบ้าอะไรแบบนี้เปล่า
เออไอ้เต้า
ไอ้เต้าบ้าไอ้เต้าคนทะเลเออ
ก็ถือว่าแบบว่าด่าหน่อยแต่ว่ายังพูดไม่เสร็จแบบว่าแต่ขอแบบน่ะแบบมาแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
สวนแล้วไงเธอเขาขอด่าหน่อยแต่เธอสวนสวนแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันหมดเวลาไง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะฟังคำคำไม่เสร็จ
ใช่เดี๋ยวไม่ทันได้ตอบแล้วเอ้ามันเสียบัตรฟรีๆอย่างเงี้ยเราต้องได้ตอบ
เออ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 มีเหตุผลมีเหตุผล
ใช่
家まで送ってもらい。
たいの今夜満たされてたいのでき
頑張れ頑張れ先輩、頑張れ頑張れ先輩。
ほら頑張れ頑張れ。
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล